สวัสดีค่ะ พบกับสาวนครกระบะคอกดั้มซิ่ง หรือสาวญ้อ เว้าญ้อเว้าอีสานบ้านเฮานี่ละจ้า ผู้สาวมักรถค่ะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งช่างเจ จากช่องอาเจรถไถดัดแปลงกับรถเกี่ยวของเพิ่นนะจ้า ช่างเจเสริมแต่งรถเกี่ยวคูโบต้า DC 70 ของมากับรถก็ดีอยู่นะคะ ช่างเจว่าอยากให้ดีกว่าเดิมต้องเสริมแต่งเอา ไก่งามเพราะขน รถงามและดีอยู่ที่คนแต่งคนรักษาจ้ะ ค่ะ เดี๋ยวพามาดูรถของช่างเจเลยนะคะ นี่ค่ะช่างเจ รถของช่างเจ ขับเองใช้เองแต่งเองด้วยนะคะ นี่ค่ะ มีที่เสริมแต่งมีเกลียวดัน แล้วก็เนี่ย แต่ลม สายพานร่องฟัน แต่งเป็นลวดลาย แล้วก็เสริมตู้ตัดฟันนะคะ เสริมตู้ตัดฟัน เสริมสกรู 1 สกรู 2 แล้วก็ที่รองกันเมล็ดข้าว กันฝุ่น กันเมล็ดข้าวในถังน้ำมัน แต่งไฟ แล้วก็ช่วงล่างนะคะ แต่ง กำลังแต่งค่ะ กำลังเสริมช่วงล่าง นี่ค่ะ เบาะก็เบาะแต่งนะคะ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์เลยค่ะ นี่ค่ะ สเตอร์แต่ง สนใจเสริมแต่งติดต่อมาได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สำหรับคนที่ชอบเสริมแต่งรถเกี่ยวค่ะ นี่นะคะ รถเกี่ยวของช่างเจค่ะ รอติดตามช่วงต่อไปด้วยนะคะ ของช่างเจค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ชมคลิปนี้นะคะ